สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับกับคอลัมน์จัด deck ใหม่ง่ายจุงเบยเนะวันนี้ก็จะมาอัปเกรดนะครับ deck KDEX19 เนะกับ deck เปลวเพลิงแห่งมังกรสุริยันนะครับอันนี้ก็จะไปใช้จากชุดของ KDEX19 แล้วก็ใช้ของชุดนี้ D-BT03 นะครับอันนี้ก็จะเป็นเล่นเป็น Dragon Force เป็นหลักเนะในคลิปนี้เนาะอ่ะก็บอกไปแล้วนะใช้ 2 ชุดนะครับก็คอนเซปต์ของ deck มังกรสุริยันเนอะก็ อันนี้มันก็ชุดนี้จะมีตั้งแต่ชุด DBT01 เนอะก็เอามาอัปเกรดให้เล่น Dragon Force ได้นะครับก็ในชุดของ ชุดนี้นะในกล่องของ KDEX19 ถ้าใครซื้อไปแล้วเนี่ยคอนเซปต์ของหลักๆก็คือเน้นให้ฝ่ายตรงข้ามมีช่องกลางว่างนะครับแต่นะใน คอนเซปต์ของ Dragon Force นะครับ Dragon Force ก็จะเน้นในการ Link Attack เนอะอันนี้ก็จะเป็นเล่น Dragon Force ของมังกรสุริยันกันเนอะ มาอ่านความสามารถก่อนแล้วกัน ในกล่องนี้นะก็จะให้บันดากอนนี้นะมาถึง4ใบเลยนะมังกรสุริยันบันดากอนมาถึง4ใบเราก็ใช้ไปหมดเลย4ใบเนอะก็ เรียกว่าใบนี้ก็มีข้อดีในการตีได้ถึง 10,000 นะครับก็ในช่วง หลังจากภาค 100 จบไปเนอะก็จะมี RC ดาฮาก้าเนอะก็พลัง 10,000 ก็เป็นตัวปราบ RC ดาฮาก้าอย่างดีเลยเนอะก็เอามาตีได้นะเรียกว่าชุดนี้เป็นชุดปราบ RC นะครับตีใบเดียว Penetrate ด้วยค่า RC ได้เลยนะ 10,000 เนอะ แล้วก็อันนี้นะแล้วก็ Dragon Force นะครับ Dragon Force ของกาโอนะกับการปลดปล่อย Dragon Force วิญญาณแห่งมังกรอัคคีครับจะมอบพลังให้นักรบสีแดงนะเมื่อเรามีพลังชีวิต 6 หน่วยแล้วเรามีบันดากอนในชื่อการ์ดนะครับถึงจะเป็นเงื่อนไขในการปลดปล่อยของ Dragon Force ใบนี้ครับเราต้องจ่าย2 gauge นะครับแล้วก็ถ้าเรา link attack กับมังกรสุริยันใบอื่นจะได้ stand การ์ดนี้นะและการ์ดนี้ไม่ถูกทำลายไม่กลับขึ้นมือแล้วก็ความสามารถไม่ถูกยกเลิกนะและตีใน Final Phase ได้นะครับก็เป็น Dragon Force นะ ถ้า link attack จะได้ stand ก็ใช้ DBT03 2 กล่องเนอะอันนี้นะก็แต่เท่าที่เรามีเงื่อนไขของการ์ดบินนี้เนอะเราต้องมีบันดากอนเนอะก็พยายามหาบันดากอนให้ได้เยอะที่สุดเนอะก็จอมดาบสุริยันบันดากอนนะครับ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามถอด soul นะถอด soul 1ใบแล้วก็เมื่อ link attack ทำลาย monster นี่ก็ มี2ให้2ใบก็ใส่2ใบเนอะใส่2ใบพอ นี่ใช้ DBT03 2 กล่องนะ แล้วก็ ใบนี้ครับ กับ Bomber Dragon JR ครับใช้การ์ดนี้ในระหว่าง turn ของเราเท่านั้นนะครับจ่าย1 gauge นำการ์ดนี้สู่กุด drop เพื่อ ทำลาย monster ช่องกลางคู่แข่งเนอะมันเป็นไซส์0เนอะก็เอาไว้เลือกได้เนอะว่าเรา จริงๆ step ของมันก็คือใบนี้อยู่ในช่องกลางเนี่ยแล้วเราก็ทำการลิงก์ตีกับใบอื่นเพื่อให้ได้ความสามารถก่อนนะแล้วก็ทำลายตัวนี้เพื่อทำลาย monster ในช่องกลางคู่แข่งนะครับแล้วก็จะได้ตีต่อนะหรือว่าอยู่ช่องข้างก็ได้นะนี่เพิ่งเป็น monster size 0 ต่อไปครับ Mera Power Dragon ครับกับความสามารถในการจ่าย life 1หน่วยเนอะเพื่อสวม item มังกรสุริยันจากมือเราโดยจ่าย equip cost เนอะใช้ได้1ครั้งใน1 turn เนี่ยข้อเสียของ Dragon Force นะครับก็คือ เราจะต้องติดในช่วง main phase เนอะแล้ว main phase ก็ไม่รู้ว่าบันดากอนเราจะมาหรือเปล่านะครับแล้วเราต้องมี life 6หน่วยด้วยอันนี้เอามาช่วยนะช่วยในการติด Dragon Force ให้ง่ายขึ้นนะครับด้วยการจ่าย life 1หน่วยถ้าเกิดจ่ายแล้วจะเป็น7อย่างเงี้ยเราจ่ายแล้วเหลือ6สามารถติด Dragon Force ได้เลยแล้วก็สามารถใช้ skill นี้ใน Final Phase ได้เนอะบันดากอนในกรณีที่บันดากอนของเราเป็น Impact Monster อย่างเงี้ยเราก็ใช้ skill ของ Mela Power นะแล้วก็ให้ติด Dragon Force นี้ใน Final Phase ได้เนอะ Dragon Force ใน Final Phase ตีได้อยู่แล้วนะครับ ไปอันนี้บัน Exciting ครับกับความสามารถจ่าย1 life stand item บนสนามของเราเนอะ ต่อเมื่อเรามีบันดากอนอยู่เนอะก็ใช้ได้แค่1ครั้งใน1 turn นะครับมี2ใบก็ใช้ได้1ใบ ต่อไปครับเป็นใบจั่วครับกับ Burning Rapier Dragon ครับเมื่อเรา link attack กับมังกรสุริยันนะครับจะได้จั่ว1ใบนะครับ มีความสามารถนี้ใช้1ครั้งใน1 turn เหมือนกัน แล้วก็นี้ Sky Runner Dragon ครับเมื่อ link attack กับมังกรสุริยันครับเลือกมังกรสุริยันที่อยู่ในสภาพ stand เนอะก็คือใบที่ลิงก์ด้วยไม่ได้เนอะก็1กับ2แล้วต้องไปบวก attack double attack ให้ตัวที่3นะตัวที่3นั้นจะได้ double attack นะครับ อันนี้นะ มังกรนักปราชญ์ปีกหงโฮเซลุสนะครับกับ monster size 3นะครับเมื่อการ์ดนี้ อีกจ่าย2 gauge เนอะจ่าย2 gauge แล้วก็ได้ soul 1นะครับเมื่อการ์ดนี้ link attack กับมังกรสุริยันใบอื่นเนอะทำลาย monster บนสนามคู่แข่งแล้วก็ยิง life 1หน่วยด้วยเนอะมี penetrate ด้วยนะเท่ากับใบนี้ link attack ตัวนี้ก็คือมี double attack แล้วก็ยิง life แล้วก็ได้บึ้ม monster ด้วยนะครับถือว่าเป็นการ์ดที่เก่งมากๆเลยนะถือเป็นเก่งที่มากๆเลย ได้หลายความสามารถเลยนะใบเดียว อันนี้ในกล่องมีนะครับอันนี้4ใบเลยนะ Fair Fang Dragon นะครับเขาให้4เราก็ใส่4เลยนะได้ทั้ง gauge ได้ทั้งจั่วนะครับเป็นตัวเพิ่มทรัพยากร gauge ของเรานะ ใบนี้ครับพรจากดวงอาทิตย์นะครับได้1 gauge ถ้าเรามีมังกรสุริยันอยู่ได้อีก2 gauge นะใบนี้ให้มา2ใบนะครับถ้าอยากจะเปิดเพิ่มก็ใส่4ใบก็ได้นะ แล้วก็อันนี้นะครับดอมโมโกนิกิมัวนะเขาให้2เราใส่ไปใบหนึ่ง โล่มังกรสุริยันนะครับก็ใส่2ใบนะครับก็ได้ gauge ได้ life นะได้ gauge ได้ life เนะไม่มีจั่วนะยังไม่ถึงยุคที่ได้จั่ว โล่แห่งมังกรฟ้าครับได้ gauge นะนี่4ใบก็ใส่4ใบ โล่แห่งมังกรเขียวนะครับได้ life นะ แล้วก็ item ครับ item นี่เขาให้2ใบเราก็ใส่2ใบเนอะแต่นี้เรียกว่าใบนี้ cost หนักไปหน่อยเนอะถ้าหาใบที่เป็นมังกรสุริยันที่ไม่มีค่า cost ได้มาใส่ก็จะดีมากเลยนะอันนี้มี penetrate นะ cost 2 gauge ถือว่าหนักอยู่นะครับ ใบนี้นะครับใบนี้ถือว่าเป็นใบที่เก่งอยู่นะเพราะว่าหลายๆใบต้องทำการ link attack นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใบนี้ทำการ link attack กับมังกรสุริยันใบอื่นนะจะได้ double attack นะก็คือลิงก์ไปปุ๊บไม่มีการเสียเปล่านะเวลาฝ่ายตรงข้ามหยุดตีได้ก็ตีซ้ำได้อีกรอบหนึ่งนะครับก็เป็นใบที่เก่งมาก มาสุริยันบันนักเคิลนะครับอันนี้บวกคิให้บันดากอนนะ นี่ item ของเรามี8ใบนะรวมดากอนฟอสด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น Impact Monster ครับ นี่กับใบนี้สุดเก่งนะครับกับบันดากอนบันซอเซอร์โอเวอร์ลัชครับกับความสามารถในการ stand เนอะก็จ่าย1 gauge กับ stand ใบนี้ได้เรื่อยๆเลยนะถ้าเกิดเรา link attack นะครับ สวม item สุริยันไม่ต้องลิงก์ก็ได้เนอะถ้าเราสวม item อยู่ก็จ่าย1 gauge แล้วก็ stand กันนี้เรื่อยๆเนี่ยก็จ่าย1 gauge ตีได้แต่มัน1 cri นะถ้าเกิดเรา link attack กับ combo ของมันก็คือทำการ link attack กับดากอนฟอร์สนะครับก็สามารถจะตั้งได้เรื่อยๆตามจำนวน gauge ที่เราเหลืออยู่เลยนะ แล้วก็อันนี้โฮเซรุสครับ Eradicate Flame ครับกับจ่าย2 gauge วางทับ monster สุริยันนะครับทำลาย item และเวทมนต์บนสนามทุกใบเลยนะแล้วก็ยิง life นะครับก็ความสามารถนี้มันก็ทำให้ deck ที่วางเวทเซตเนอะหรือว่าติด item อยู่เนี่ย item ของเราก็ไปเหมือนกันนะ แต่ก็ได้ถือว่าได้ยิง life ฝ่ายตรงข้ามนะเป็นการยิง life โดยตรงเลยนะแล้วก็ได้ตีอีกด้วยนะมี penetrate ด้วยนะครับเอามา move ได้นะเอามากันตายได้นี่ใส่ไปใบหนึ่งครับ แล้วก็2ใบนี้บันดากอนบันเบิร์สเมเชอร์กับ ออร่าเต็มพิกัดดันดากอนในใส่อย่างละใบนะตัวบันเบิร์สเมเชอร์เนี่ยมันจ่าย3 gauge นะถือว่า gauge หนักไปหน่อยก็ใส่ไว้ใบหนึ่งเนาะ แต่ว่าถ้าหามาใส่ได้เนี่ยอาจจะใส่เป็น บันซอเซอร์4ใบเลยก็ได้นะแล้วก็บัน ออร่าเต็มพิกัดนะครับนี่ก็ใส่ไว้ใบหนึ่งเนาะ เหลือที่อยู่2ใบนะครับแอดมินก็เลือกใส่ตัวที่ช่องกลางโล่งบวกคีเนอะก็ แล้วแต่เลือกที่จะใส่ก็ได้ยังไงก็ได้เนอะเพราะว่า2ใบนี้ไม่กิน gauge เนอะเพราะว่า deck เนี้ยส่วนใหญ่นะเป็นเล่นเป็น Impact Monster เนี่ยมันก็จะเสีย gauge เนอะอาจจะไปใส่ การ์ดที่เพิ่ม gauge ก็ได้นะครับ โอเคก็ใน combo นะ